สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้หัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งว่าเพื่อนฉันนะฮะ คำว่าเพื่อนเนี่ยเป็นผู้ที่มีคุณค่าสำหรับชีวิตของเรา เพราะคนที่รับฟังเราได้ง่าย สนับสนุนความฝันของเราก็ดี หรือแนะนำเราเวลาเราผิดพลาด แม้เราไม่น่ารักก็ยังรักเราอยู่ เป็นเพื่อนมาตั้งแต่เด็กจนโต หรือเป็นเพื่อนในคริสตจักรก็แล้วแต่นะครับ บางครั้งความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะมีการขัดแย้งและเกิดปัญหาอย่าอ่านหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นธรรมชาติของคนที่อยู่ร่วมกัน และมิตรภาพที่ดีควรรักษาไว้ ถ้ามีปัญหาเราควรจะทำอย่างไรบ้าง ขอแนะนำสักหน่อยนะครับ สักสองสามสิ่งก็คือหนึ่งก็คือว่า เมื่อเกิดปัญหาเนี่ยเราอย่าเลี่ยง แต่ให้เราพูดว่าจุดไหนที่ทำให้เกิดปัญหาต่อกัน อาจจะเป็นเรื่องของคำพูดเล็กๆน้อยๆหรือการกระทำที่ไม่เข้าใจกัน จุดประสงค์เพื่อหารือครับ เพื่อว่าเราจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนั้น สิ่งต่อมาเมื่อเราหารือกัน อะไรที่เรารู้ว่าผิดให้เราขอโทษ ถ้า อะไรที่เราปรับปรุงได้ เราก็พูดถึงสิ่งที่เราต้องแนะนำหรือแก้ไขซึ่งกันและกันนะครับ และสิ่งอย่างหนึ่งก็คือต้องขอให้อีกฝ่ายหนึ่งยกโทษหรืออภัยให้กับเราด้วย สิ่งต่อมาเราควรควรไม่กล่าวโทษด้วย เพราะว่าเวลาเวลาเรากล่าวชี้แจงเรื่องปัญหาต่างๆ มันมีแนวโน้มถูกล่อให้เราได้โต้เถียง การโต้เถียงการการพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเพื่อว่าจะจะว่าใครผิดใครถูก แต่จุดประสงค์ก็เพื่อรักษาความเป็นเพื่อนเอาไว้นั่นเอง และสิ่งต่อมาก็คือ เราไม่เป็นเพียงแต่พูดสถานการณ์หรือดูว่าเป็นยังไงขอโทษหลีกเลี่ยงการกล่าวโทษ สิ่งที่สำคัญคือพัฒนาความเป็นเพื่อนต่อ นั่นหมายความว่าการพัฒนาเป็นเพื่อนต่อเนี่ยเราต้องเต็มใจที่เขาเรียกว่าจะแสดงความเป็นเพื่อนต่อเพื่อนโดยการจ่ายราคา ไม่เป็นเพียงแต่ให้คนเพื่อนของเราจ่ายราคาเพื่อความเป็นเพื่อนของเรา แต่เราต้องแสดงความเสียสละเพื่อจะได้เพื่อนกลับมาด้วย เพื่ออะไรเพื่อรักษามิตรภาพอันดีเอาไว้ และจำเป็นที่ต้องรักษาสิ่งที่สัญญาต่อกันในความเป็นเพื่อน การที่มีปัญหาต่อกันและเดินจากกันไปนั้นมันเป็นเรื่องง่าย แต่ เราจะสูญเสียความเป็นเพื่อนที่ดีงามที่มีคุณค่าสำหรับชีวิตของเราได้ สุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเจ็ดบอกว่ามิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลา พี่น้องเกิดมาก็เพื่อช่วยเหลือกันยามทุกข์ยาก เพราะฉะนั้นการมีเพื่อนที่ดีเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ขอให้พี่น้องมีเพื่อนที่ดีมากมายรอบๆตัวเองครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับ